เฮ้ย สังกะสีดังครึงเลย ดังอยู่ข้างบนเนาะ
แม่นเพิ่น
โคมเลย
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
ครั้งแรกเด้ออาจารย์ป้อมมานี่ สาธุ เฮ้ย ยังนี่สังกะสีดังครึงเลย ดังอยู่ข้างบนเนาะ
แม่นเพิ่น
โคมเลย
อาจารย์ป้อมมาบ่
สังกะสีดังตึ้มนี่ได้บ่นี่เนาะ
อ๋อ มาแล้ว มาแล้วเพิ่นว่าฮู้แล้วคุยกันแล้ว แม่นบ่อ้าย
แม่นแม่นเพิ่นซื้อกับปู่ได้แล้วเพิ่นว่า
โอ้ อ้ายบุญมีคือสูบยาเนาะ กดทำคักเหรอ
ตัวน้อยๆ เป็นโยก น้องเขาลูบเอาเลย สาธุ สาธุครับอาจารย์ ขอแม่นๆ เลยเด้อ ขอสามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ เลยเด้ออาจารย์เด้อ
พร้อมนะครับ
อ่ะ อาจารย์เริ่มแล้วครับคุณผู้ชม อย่ากระพริบตาเด้อ ช็อตนี่ อาจารย์เด็ด อาจารย์ป้อม
หลังยับมาพี่ก่อน
เอามาเด้อพี่บุญ
มี
พี่บุญมีเอ้ย มาบอกเลขอาจารย์ป้อมเด้อ เอาคักๆเด้ออาจารย์เด้อ ขอแม่นๆเลยครับ
ขอให้แตกสามตัวเป็นแสนเป็นล้านคือเขาเจ้าได้หากรเด้อ
มาแล้ว มาแล้ว ออกแล้ว เข้ามาแล้ว
โอ้ คนเขียนให้ชัดเถอะ
เลขอะไร ปู่แล้วบอก
สี่
สี่มาแล้ว เลขธูปสี่มาแล้ว
เลขธูปนะคะท่านผู้ชม สี่มาแล้วนะคะ
มาแล้ว สาธุ สาธุครับ
เมื่อกี้เจ๊ตังคิดว่าสั้น
อ๋อ
ตะกี้นี่ดังค่ะ คนมาหลายแม่นบ่ค่ะ
คนมา มาทำความสะอาดให้ เอ้า
ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ เราก็คิดว่า
ครับ
เอาเด้อปู่เด้อ
เอาสามตัวเลยเด้อ
มาทำความสะอาดให้ดอก ถ้าเข้าสามตัว
กันยังไงคนมาคือเก่าก็ต้องให้โชคเนาะ
สิถูให้อย่างดีพุ่นน่ะ เอา
เอาแม่นๆเลยปู่เลย
เลยสามตัว บ่แม่นเพิ่นสิปูฮอดกระเบื้องให้ปู่พุ่นบ่เนาะ
เฮ็ดหลังคาให้เพิ่นใหม่
ยังคือไห้คักแท้ สะอื้นเลย
น้อยใจนะเนาะปู่เนาะ
ปู่คือไห้แท้เนาะ บาดนี้อ้ายบุญมีคือไห้แท้เนาะ เจ๊ตังก็บ่ได้ถิ่มได้ปาเด้อ มาอยู่ มาหาอยู่เด้อปู่ คันสิให้เป็นโชคก็ให้สามตัวเลยเด้อปู่เด้อ เพิ่นก็เกี่ยวข้าวอยู่ที่บ้านก็ได้ ว่าหันเขาบอกเพิ่นอยู่ที่บ้าน
เพิ่นเซาไห้แล้ว
แต่ว่าเมื่อกี้เพิ่นไห้เนาะค่ะเนาะ
แม่น ฮ้องไห้กึกๆโลด
แสดงว่าเพิ่นน้อยใจเนาะ
น้อยใจบ่มีไผมาอุปถากนะ
แต่กี้มีมาตลอดแม่นบ่
แต่กี้แบบ โอ้ย หญ้าบ่ได้ปง
ตอนนี้
หมอลำแน่ กลองยาวแน่ ตึมตึมอยู่แหมค่ะ ช่วงนี้เพิ่นก็อาจจะเหงาเนาะ
ครับ เพิ่นอาจจะเหงา
ลูกหลานบ่มาฮอดมาถึงก็อาจจะเป็นไปได้จังซี่เนาะ
ครับ
พ่อบอกว่าเพิ่นว่า
เอิ้นแม่อ้ายบุญธรรม
เอิ้นไผล่ะ
เอิ้นอ้ายบุญมี
ทำแม่ว่ามาฮอดมาถึงแล้ว
มาให้ขอสามโตแน่
ยาสูบให้เพิ่นสูบอีกแน่
เอายาสูบให้เพิ่นสูบแน่ เอา มันเพิ่นเป็นจังได๋เพิ่น
บ่ได้สูบยาดนน่ะ
เพิ่นบ่ทันลงมาติ เอาลงมาเด้อ ลงมาเด้อ
แม่นแย่งกันเข้าบ่
อาจจะเข้าหลายองค์เนาะ นี่จังหวะ
แม่นแย่งกันเข้าบ่
เบิ่งส่ง
เมื่อกี้คิดว่าเป็นอ้ายบุญมีเด้ข่อยว่า เพราะว่าเราคือสิน้อยใจนะ
ฮ้องไห้กึกๆเลย มาอีกองค์บ่นี่
โอ้ ไห้คักเลยว่ะ สะอึกสะอื้นพี่น้อง อันนี้จะน่าจะมีอีก อันนั้นหรือเปล่า ทางพุ้นเนาะ
เป็นป่าช้าเก่าบ่
ปู่ฤาษีบ่
แม่น ป่าช้าเก่าครับ
ก็จะมีย่าแล้วก็
นั่นน่ะ
อ้ายบุญมี
แย่งกันเข้านี่นะ
ปู่ฤาษีเด้
เบิ่งมือ เบิ่งมือ
ปู่ฤาษีก็มีได้ แต่ว่าบ่รู้ว่าจะเป็นองค์ใดไหมคะ
องค์ไหนมีกำลังหลายกว่าจะเข้าได้
แต่ว่าท่าทางคือปู่ฤาษีเด้
บ่เจ๊
เอ้า เบิ่งทรงแม่เพิ่นจับหัวเข่าจังซี่เนาะ
บ่ ท่านี้เลยบ่ค่ะ
คิดว่ากะ เดี๋ยวรอเบิ่งก่อน เพิ่นสิออกท่าทางจังใด
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้เพิ่นออกก่อน
โอ้ เพิ่นออกแล้วเพิ่นจะไปสิเขียนให้แม่นบ่
แม่น เออ เป็นจังไดเนาะ จังไดครับ ปู่บุญมีบ่ ปู่บุญมีบ่มานี่
ปู่บุญมีหรือปู่ฤาษีเนาะ
เป็นจังไดเนาะ เออ ขอสามตัวเลยครับ
ขอนำเพิ่นเลย อาจารย์ป้อม
สาธุ สาธุ อย่างน้อยเนาะ
เพิ่นคุยกันอยู่บ่
เพิ่นคุยกันอยู่
สาธุ
โอ้ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เป็นจังไดอาจารย์
อิหยังบาดนี้ บ่ได้หยัง
เป็นจังได
เฮ้ยสิให้ ให้ได้
เป็นจังไดยังตาแดงจึงครึ่งแฮะ
โอ้ให้เฮ็ดหยังให้เฮ็ดหยัง เพิ่นมาหา โอ้
ให้ทำความสะอาด
บ่มีคนทำความสะอาด
อืม อืม
ให้ไผทำความสะอาดให้ไผมาเอาเลขบ่ให้เฮ็ดแอดมิน อ๋อนางรำ
อยากได้นางรำงวดนี้
เพิ่นอยากได้นางรำ
โอ้ใส่สูทมาลำ
อยากให้คนมาลำให้เบิ่ง โอ้เพิ่นบ่ได้เบิ่งโดนแล้ว
อืม ครับ
อาจารย์ป้อมอ้ายบุญมีหรือว่าปู่ ให้เจ๊ตังลำบ่
โอ้ยเจ๊
ตังลำเลย
ให้เจ๊ตังลำให้เบิ่ง
แตกสามตัวเจ๊ตังลำได้บ่เอาสาม
สามตัวตรงๆ
ขอสามตัวได้
ตัวตรงเจ๊ตังสิลำ
เออครับ
โอเคบ่
โอเคบ่
โอเค
อยากให้มาลำให้
เพิ่นบ่ได้มีนางลำโดนแล้วนี่ใส่สูทมาลำ
อยากให้ใส่สุดมาลำ
อืม
ถ้าผู้ใดเบิ่งผู้ใดถือให้จ้างนางรำมาไหว้
จ้างกองไม่ยาวจ้างนางรำมาลำให้เพิ่นอ๋อครับอาจารย์
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นเคยให้
เพิ่น
เพิ่นเคยบ่แตะกอนมันเป็นจังคืออาจารย์ป้อมเว้าเด้
ฮะอีหยัง
เลขทูบสี่
453
เลขทูบ453
3
สี่
5 3
เอา
มาปากกา สิให้สิเขียนให้แล้วสิเขียนให้แล้วอ่ะ เอาเด้อเออไผถือแล้ว ให้คนนี้ให้เจตั้งนี่มาล่ำให้ผ้าหมูมาล่ำ โอ้
ต้องนำทีมมาลำ
นำทีมมาลำให้เพิ่นเด้อ
ก็ต้องจ้างนางลำมา
ตามตัวตรงๆ
พี่น้องคะฟังเอาเด้อพี่น้องผู้ใดเขามาเบิ่งให้โศกให้มานกะ มาล่ำนำกันไผบ่ล่ำกะส่งตัวแทนมาก็ได้
อีหยังเนี่ย
6
หก
7
7
2
2
672
โอ้อาจารย์ปอมซื้อกับปูเมื่อกี้ปูมาบอก672
672กับ54ให้แค่นี้บอกอาจารย์ เพิ่นให้แค่นี้672กับ 54
ใส่สูทมาลำเจตัง
อย่าลืมใส่ชุดมาลำ ครับ ครับเบิด <laughs> เยี่ยมเนี่ยเอาอีกสักเทื่อนึงมันก็หนักจริงๆนี่ โอ้เยี่ยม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 อาจารย์ป้อมว่าเยี่ยมเยี่ยมเออ
เยี่ยมเยี่ยมพี่น้องนะคะถ้าออก672กับ54
ครับนะบอกอาจารย์ อ๋อ กลับไปกลับมาบนล่าง ฟันธง เตรียมนางรำมาได้เลย หม่องนี้เตรียมนางรำ เตรียมนางรำ 5 6 7 8 9 แม่นเบิด ได้สุคน ถืกสุคน อ่ะ โอเค ขอบคุณอาจารย์ป้อมหลายครับ ครับ สาธุ สาธุ สาธุ
ครับ <laughs> สวัสดีครับผม แฟนช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวี นะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม ที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆ เลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึง กดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่ง กิ้ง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  กดนำครับ ลงคลิปยามใดท่านสิบ่ได้พลาดคลิป แล้วก็สิบ่ได้พลาดข่าวสารในช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวี ครับผม ก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ